สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แอนนี่ก็จะมาพาทำสปาเกตตี้เปปเปอโรนชิโนอาเรียวนะคะ ก็เหมือนกับว่าสปาเกตตี้ผัดกระเทียมพริกเนาะ หัวใบโหระพานะคะใบโหระพา นี่โหระพาอิตาเลียน อ่าแล้วก็ทิ้งลงไปในน้ำต้มนะเพื่อจะได้มีกลิ่นอโรมาของนี่แล้วก็อันนี้จะใช้นะคะเป็น อ่ารุมโม่นะคะเป็นสปาเกตตี้รุมโม่นะ รสชาติจะอร่อยสปาเกตตี้อันนี้บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมาก ถ้าเป็นสปาเกตตี้แนะนำให้ใช้สปาเกตตี้รูโม่มันจะอร่อย เนาะเดี๋ยว อันนี้ขอชั่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ ปกติอ่าหนึ่ง portion ของประเทศอิตาลีอ่ะเขาจะกินอยู่ที่อ่า อันนี้แล้วก็ได้และเจียวน้ำมัน เจียวน้ำมันกระเทียมไว้รอ เนาะน้ำมัน อยู่ที่ คนละแปดสิบ คนละแปดสิบกรัม นะคะสองคนก็ร้อยหกสิบ เดี๋ยวอันนี้ อ่า ประมาณนี้เนาะชั่งแล้ว ร้อยหกสิบพอดีนะคะสองคน น้ำเดือดนะคะเอาลงไป นะคะให้มัน แบบนี้เลย นะคะ พยายามอ่าถ้ามันอ่อนตัวก็ เอามือเนี่ยปัดปัดลง อันนี้น้ำมันก็ปิด นะคะก็ทิ้งไว้ประมาณ ต้มต่อไปประมาณ สิบสามนาที ต้มในน้ำเดือดๆอย่างนี้แหละสิบสามนาทีเนาะ เดี๋ยวแอนนี่จะ มาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะให้มันเสร็จแล้วจะมาผัดให้ดู สวัสดีค่ะ มาต่อกันอีกเนาะก็ได้เวลาแล้วเนาะสิบสอง สิบสามนาทีนะคะ แล้วก็เอา อันนี้ออก ใส่ที่ผัดเนาะ ก็ใช้ตะแกรงนี่แหละ ใช้ตะแกรงตักออกเลย นะคะ เอาลง ก็เอาลงคลุกกับน้ำกระเทียมอ่า พริกกระเทียมที่เราทำไว้เมื่อกี้ <laughs> กระดกแรง ใส่โหระพาลงไปเลยจ้ะ อืม เอานี่ไว้แต่งจาน เนี่ย ผัดแบบนี้คือ เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขา พร้อมเสิร์ฟแล้วก็จัดใส่จานเลยจ้ะ ปิดไฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็ตกแต่งด้วยบาซิลิโก้ นะคะใส่โหระพาลงไปโหระพาสด
With a side of
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย